แล้วช่วงเวลาสำคัญก็มาถึงเมื่อคุณสรัญยูประกาศว่าใครจะได้อยู่ในบ้านหลังนี้ต่อไปและคนที่ได้อยู่ต่อก็คือนก
ขอบคุณค่ะ
โจ ขอบใจขนมเค้กมาก
บ๊ายบาย
โจต้องเดินออกจากบ้านหลังนี้เป็นครั้งที่สองแต่ความตื่นเต้นยังไม่สิ้นสุดเมื่อสมาชิกในบ้านต้องเสนอชื่อเพื่อนที่พวกเขาอยากให้ออกไปจากบ้านหลังนี้อีกครั้ง
คนแรกนกค่ะ
คุณนกนะครับ
คุณนกครับ
พี่นกค่ะ
หมอนกครับ
เหมือนเดิมครับคุณนก
คนที่สองก็คือพี่นกค่ะ
คนที่สองก็คือคุณหวานครับ
และคนที่สองพี่หวานค่ะ
คนที่สองก็คือพี่หวาน
ผลคะแนนที่ออกมาทำให้มีสมาชิกหน้าใหม่ที่ถูกเสนอชื่อจากเพื่อนๆเป็นครั้งแรกนั่นก็คือหวาน
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
และอีกคนที่ถูกเพื่อนทุกคนเสนอชื่ออย่างท่วมท้นก็คือนก
ทำไมเป็นบุญหลายล่ะ
ไม่เป็นไร
หวานที่ถูกเสนอชื่อให้ออกจากบ้านเป็นครั้งแรกพยายามบอกกับเพื่อนๆทุกคนว่าไม่ต้องเป็นห่วง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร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 กโนรามันไม่เป็นอะไรกโนรามันไม่เป็นอะไร เฮ้ย มันไม่เป็นอะไร อย่าเศร้าสิอย่าเศร้ามันไม่เป็นอะไร มันไม่เป็นอะไรมันไม่เป็นอะไร เออใช่ไม่ต้องดีใจไม่ต้องดีใจออกนกหน้ามันไม่เป็นอะไร ใช่เออมันเป็นเกม
หวานบอกกับทุกคนว่าเธอไม่เป็นอะไรส่วนนกก็ดูจะหงุดหงิดใจที่เธอถูกเสนอชื่อให้ออกจากบ้านอีกครั้งนี่เป็นครั้งที่ห้าที่นกถูกเสนอชื่อให้ออกจากบ้านและเป็นครั้งที่สี่แล้วที่เธอต้องเอาเสื้อผ้าออกจากกระเป๋าอีกครั้ง ส่วนหวานก็โทษว่าการที่ตนเองถูกเสนอชื่อในครั้งนี้เป็นเพราะเธอกำลังเข้าสู่ช่วงเบญจเพสพอดี
ใส่บอกยี่สิบห้าปีจะดีหมอนี่เฮาโดนเลย หมอนี่ ไม่น่าออกมาเจอโตตอนเช้าตรู่ในวันที่ยี่สิบห้าเลย หมอนี่
โรงเลยใช่ไหม
เออเบิกโรงเลยนั่น เขาบอกแล้วไอ้ยา ไม่น่าเลย ไม่หรอกแค่นี้ก็นั่นละบอกคนอื่นนะบอกได้ตัวเราก็ต้องทำให้ได้ด้วย อย่างทุกวันเนี่ยอย่างในวันเนี้ยจำนวนคนก็น้อยลงไป ความชัดเจนในความสนิทสนมความเป็นเพื่อนของแต่ละก็จะมีกันมากขึ้นมันก็เลยยิ่งชัดเจนขึ้นว่าแต่ละคนแต่ละคนกลุ่มก้อนความสนิทสนมอะกลุ่มก้อนของแต่ละคนอะมีความหนาความบางกันเท่าไหร่ มันคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนี้มากกว่าค่ะ วันนี้ก็เลยมีชื่อเราส่งเข้าประกวดอะ
มันต้องมีชื่อนกอยู่แล้วอะค่ะก็คนที่ออกไปตลอดเวลาเป็นเพื่อนนกหมดเลยอะค่ะพอที่จะรู้อยู่อะค่ะ คือนับตั้งแต่แรกมาจนนับจนถึงอาทิตย์แรกจนมาถึงวันนี้อะค่ะ คนที่ออกไปพวกนั้นไม่เคยโหวตนกเลยหรอกค่ะนกว่าเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนนกอะเป็นคนที่อยู่กับนกตลอดอะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเหลือแต่ไอคนที่มันโหวตนก แล้วมันก็ต้องมีชื่อนกอยู่แล้วอะค่ะอย่างไม่มีทางเลือกใดๆยังไงนกก็ต้องเป็นคนที่ถูกเสนอตลอดเวลาอยู่แล้ว จนกว่าเขาจะกำจัดนกออกไปสำเร็จนกเป็นเสาอะค่ะ แล้วก็ใครที่มันเผลอมายืนใกล้อะค่ะ มาเกาะเข้าให้เขาก็จะเอาคนนั้นออกเพราะว่าอย่างน้อยคนนั้นน่ะก็ดูเป็นเหมือนเป็นเสี้ยนหนามกับตัวเขาเองอยู่แล้วอะค่ะ
หลังการเสนอชื่อติ๊กได้พยายามเข้าไปพูดคุยกับหวาน
แต่ไม่น่าเชื่อเนาะ ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นพี่หวานอะ
พี่หวานรู้อยู่แล้วติ๊ก
นี่ไง
พี่หวานรู้
ติ๊กว่าติ๊กยังพูดกับเจ๊เลยว่าอาทิตย์เนี้ยต้องเป็นติ๊กคู่กับพี่นก
อืม
พี่นั่นเขายังพูดกับติ๊กเลยพี่โจอะ
อืม
พอ ไม่น่าเชื่อ
ดูเหมือนว่าเวลานี้เพื่อนที่หวานวางใจที่สุดเห็นจะหนีไม่พ้นบอมเบย์
แต่
คนเดียว
แต่แต่แต่เราน่ะไม่เห็นสภาพหน้าเราอะว่าเป็นยังไงไงเข้าใจไหม
ส่องอะไรพี่
แม้เจฟจะชวนหวานคุยด้วยการตั้งคำถามแต่บ
ถุงดำเหรอ
อืม
อมเบย์กลับเป็นผู้ที่ตอบคำถามแทนหวานและนี่เองที่ทำให้ติ๊กและเจฟมีความรู้สึกตรงกันว่าหวานเปลี่ยนไปหลังจากที่เธอถูกเสนอชื่อ
เขาคงคิดว่าเราโหวตเขาเนาะเจ็บเนาะ
ไม่อะ ไม่รู้อะเจ๊จะบอกว่าเจ๊ไม่ชอบเขาแล้ว
ติ๊กก็เหมือนกัน
เราไม่ชอบเขามากๆนะ
ติ๊กเสียความรู้สึกไปเลยอะ
ใช่เจ๊รู้สึกว่าคบไม่ได้เลยบอกตรง
ติ๊กบอกตรงๆ
ไม่ใช่ว่านินทาลับหลังนะแต่ไม่อยากพูดต่อหน้า
ติ๊กก็ไม่ได้นินทา
เขาเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยเห็นไหม
อือฮึ
ทั้งหมดมาเจ๊ว่าเขาเสแสร้ง เจ๊บอกให้ว่าเจ๊เกลียดเขา
โหวตให้หวานอยู่ต่อพิมพ์ บี บี หนึ่ง โหวตให้นกอยู่ต่อพิมพ์ บี บี สอง ส่ง เอส เอ็ม เอส มาได้ที่ สี่แปดสาม แปดสามแปดสาม หรือโทร หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ สองหก หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท บัดดี้บีบี ดอท เน็ต สแลช บิ๊กบราเธอร์ ร่วมโหวตได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันอาทิตย์ที่ สิบหก เมษายนนี้ Mazda บี ที ห้าสิบ บริษัทฟินันซ่าประกันชีวิตจำกัด
โอ้ย เล่นแรงนะเนี่ยไม่ตลกนะเนี่ยมันเจ็บอ่ะเนี่ย
เล่นเกมชีวิตของจริงใช่นิยาย เป็นเจ้าของเสื้อยืดสุดเก๋ บี บี All Members ได้แล้ววันนี้รายได้มอบให้มูลนิธิสร้างสรรค์เด็ก สั่งจองได้ที่ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ หก ต่อ สี่ห้าศูนย์